ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับผม Kannawattt ไลฟ์สไตล์นะครับ ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็มาอยู่กับKannawatttไลฟ์สไตล์แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตงาน ที่บ้านมะนะครับ ว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ แล้วก็ เราดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวตามกันไปเลยครับผมจะให้ดูความคืบหน้าของงานวันนี้นะครับณวันนี้เลยเพราะว่าก็ยังไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับผม ไปเลยครับ นี่นะครับเราก็ให้ดูความคืบหน้าสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราก็ทำการ ผูกเหล็ก ท้องสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดินท่อนะครับ ตรวจเช็คแรงดัน น้ำ นะครับผมเพื่อว่า ป้องกันการรั่วซึมของท่อนะครับก่อนที่ว่าเราจะเทปูนทับลงไปนะครับ ที่เห็นด้านข้างนี่เราก็ปรับเทลีนเพิ่มมาหน่อยนะครับเพื่อเป็น ที่ยืนของราง gutter นะครับ เพราะ สระว่ายน้ำนี่เป็นสระ overflow นะครับคือน้ำจะล้นจากสระแล้วก็เวียนเข้าสู่ระบบ ถังกรองอีกทีนะครับเป็น surge tank ในตัวนะครับแล้วก็เลยมี ตัว surge tank ตัว ราง gutter ที่เป็น surge tank ในตัวด้วยนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็ แรงดัน ครับที่ตั้งไว้ก็อยู่ ที่ ตอนนี้อยู่ที่ ประมาณ 6 ปอนด์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรา พรุ่งนี้ก็มาตรวจเช็คดูว่ามีน้ำรั่วน้ำอะไรตรงไหนหรือเปล่าถ้ามีลมรั่วน้ำรั่วก็ จะต้องมาตรวจเช็คกันใหม่ที่ ตั้งแนวไว้ก่อนนะครับ นะครับอันนี้ไปดูผลงานต่อไปนะครับ อันนี้เราก็ ด้านหลังอาคารนะครับเราก็จะเป็นฮะ
หมดเลยเหรอ แต่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
8ต้นนี้เลย
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว ต้นนี้ด้วย ครับด้านหลังอาคารนี้ก็เราก็จะเทเป็นพื้น สแลบ นะครับก็คือเป็นพื้นดาดฟ้านั่นเอง นะครับผม ก็ต้องตั้งคาน ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งท้องคานเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็เราก็ จะลงเหล็กคานนะครับพอลงเหล็กคานเสร็จเราก็จะทำการ วางพื้นเราจะเทพร้อมเป็นชิ้นเดียวกันนะเพื่อป้องกันการรั่วซึมนะครับ ก็จะให้ดูความคืบหน้าประมาณนี้นะครับวันนี้สำหรับวันนี้ นะครับ เราก็เร่งกันเต็มที่นะครับก็คือ ช่วงนี้ก็ทำโอทีกันเกือบทุกวันนะครับ เพราะเราไม่ได้จ้างแรงงานมากนักเพราะว่าถ้าจ้างมากแล้วจะเกิดว่า ตอนช่วงที่เราไม่มีงานแล้วเราจะทำให้การดูแลพวกเขาลำบากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คง คลิปนี้ก็ไปประมาณนี้นะครับผมอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะณวัน ที่นี้วันที่ 23 นะครับเราไม่ได้อัปเดตมาหลายวันเราก็ทำมาหลายขั้นตอนนะครับก็คือ จากการที่เทลีนเทอะไร แล้วก็เทเสาตอหม้อนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะลงเหล็กยืน ผนังสระว่ายน้ำได้นะครับข้างบน ด้านหลังนั่นก็ น่าจะลงเหล็กคาน ได้แล้วนะครับเพราะความพร้อมเราเตรียมไว้หมดแล้วนะทั้งปอกทั้ง เหล็กแกนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงมีการอัปเดตอยู่ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ นะครับ ถ้าสนใจติดต่องาน ก็ติดต่อได้ที่Kannawattt Groupนะครับ Design and Build นะครับ โทรศัพท์ก็ 098-701-3059 และอีกเบอร์หนึ่งก็ 065-638-8380 นะครับ Kannawattt ไลฟ์สไตล์ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะมีโอกาสรับใช้ท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้Kannawatttไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับผม และข้อสำคัญอย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ กลับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ